แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ แอดมีวิธีตรวจสอบสิทธิ์ล่าสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และในช่วงท้ายมาลุ้นกันว่าจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทภายในเดือนนี้ตามที่มีข่าวออกมาหรือไม่นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนอัปเดตล่าสุดงวดเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ รัฐบาลยังคงช่วยเหลือค่าครองชีพเช่นเดิม โดยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้รับสิทธิ์อะไรบ้างผ่านทางเว็บไซต์นะคะ เพียงแค่ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เท่านั้นก็จะทำให้ทราบว่าเราได้สิทธิ์อะไรบ้างนะคะเช่นเคยนะคะ ก่อนไปดูขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ ส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ในการตรวจสอบสิทธิ์นี้นะคะ จะสามารถทำให้รู้ได้ด้วยนะคะว่าเราจะได้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทเงินดิจิทัลหรือเปล่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรวจสอบสิทธิ์ในครั้งนี้จะยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเข้ามานะคะไปดูขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ เว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เมื่อกดลิงก์เข้าไปนะคะ สอง กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นก็กดปุ่มตรวจสอบ สาม หน้าจอก็จะแสดงผลการตรวจสอบตามภาพประกอบนะคะ สี่ หากเป็นผู้ได้รับสิทธิ์จะแสดงรายการที่เราได้รับสิทธิ์ทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ เช่น การหุงต้ม ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าโดยสารรถบขส ค่าโดยสารรถไฟ แต่ถ้ามีเงินดิจิตอล Wallet หนึ่งหมื่น บาท ก็อาจจะมาแจ้งใน list รายการนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูล ห้า แต่ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ ก็จะปรากฏข้อความไม่พบสิทธิ์นะคะมาดูกันว่าสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การโอนเงินยังเป็นไปตามตารางเดิมนะคะ วันที่ หนึ่ง กันยายน เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน หกเจ็ด นะคะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนส่วนลดค่าไฟ ค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยกรมบัญชีกลางโอนจ่ายตรงให้ผู้บริการ ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อครัวเรือนนะคะ และวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการนะคะ และมีบัตรประจำตัวคนพิการก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน โดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน ของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้เงินที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางซึ่งเป็นผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุ และผู้พิการผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งมีจำนวนอยู่ราว สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคนทั่วไทยนั้น ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น เร็วๆนี้ตามนัดหมายที่ได้มีกระแสข่าวหรือไม่นะคะ โดยก่อนหน้านั้นนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยในงาน Dinner Talk หัวข้อ Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ แย้มว่าจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มแรกภายในเดือนกันยายนนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นทันทีนะคะ วิธีตรวจสอบสิทธิ์ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ